เริ่มต้นช่วงนี้กับละครโลกหมุนรอบเธอนะฮะต้องบอกว่าถึงโค้งสุดท้ายแล้วความสนุกที่เข้มข้นมากกว่าเดิมแน่นอนการันตีโดยพี่เอ๋พรทิพย์นะฮะเพราะนี่คือการกลับมารับงานละครในรอบ10กว่าปีเลยครับ หลังจากแต่งงานมีครอบครัวนะฮะพี่เอ๋ก็ห่างหายจากงานแสดงไปเลยและตัดสินใจ comeback คืนจอแก้วในรอบ10กว่าปีกับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะฮะเหตุผลก็คือพี่เอ๋อยากเล่นละครเรื่องนี้เพราะอยากร่วมงานกับพี่แอนพี่แอลมานานมากแล้วนะครับเมื่อเช้าทั้งพี่เอ๋น้องลีน่าและพี่นัทมีเลียนะฮะก็ชวนติดตามละครในโค้งสุดท้ายที่จะสนุกเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ2แม่ลูกนะฮะพี่เอ๋กับน้องลีน่านะครับบอกเลยว่าจะร้ายมากขึ้นกว่านี้เยอะมากไปฟังเสียงของเขากันครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมากทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือที่เมื่อก่อนเราเคยเจอเมื่อก่อนเราเคยแบบว่าอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เจอมาเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทีมงานก็ใหม่ทุกคนใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเจอนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากคือพี่แอนโทรมาแล้วคือเอ๋อยากเล่นละครกับพี่แอลอยู่แล้วคือแบบเคยติดตามผลงานของพี่แอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยบทที่พี่แอนเล่าให้ฟังแล้วเอ๋รู้สึกว่าเป็นบทที่เราก็ยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเราสนใจอยากเล่นสองแม่ลูกนะคะก็ยังมีการแบบว่าวางแผนกลั่นแกล้งนางเอกใช่ไหมคะแล้วก็รวมไปถึงของพี่นัทด้วยแล้วก็ของชินกับมานะด้วยค่ะ
คือง่ายๆก็คือเราเปลี่ยน target จากที่เราเหมือนแบบเล่นงานตะวันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยังมีคนที่แบบว่าอยู่รอบตะวันที่เราสามารถเล่นกับเขาได้อะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ย target ไปที่ทั้งมานะทั้งชินแล้วก็รวมถึงพี่นารินด้วยในอนาคตมันไม่ได้มีแค่ว่าเรากับตะวันเรากับชินเรากับอะไรเงี้ยมันจะมีความสัมพันธ์ที่แบบมันเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ฝากติดตามปมตรงนั้นอีกด้วยค่ะ